ความเห็น มีอิทธิพลต่อความคิด ความเห็นนั้น เราอาจจะ เห็น แล้วก็ตัดสินลงไปโดยประสบการณ์ว่า มันน่าจะถูกต้อง หรือน่าจะผิด ต้องมันมีได้ เห็นแล้วเห็นถูกก็ได้เห็นแล้วเห็นผิดก็ได้ เห็นแล้วไม่ถูกไม่ผิดก็คือกลางๆก็ได้ ถ้าเห็นถูกหมายความว่า เห็นตรงกับ ความเป็นจริง มันทำให้ เกิดความราบรื่นสบายใจ เรียกว่าเดินทางผ่านทะลุทะลวง ถ้าสิ่งนั้นเป็นอันตรายก็หลบได้ สิ่งนั้นเป็นคุณก็เข้าใกล้ ทำให้ได้พบความจริง ก็เป็นเห็นถูกนี่ ส่วนเห็นผิดนั้น มันกลับกัน เหมือนกับหันหลังให้กันแล้วก็เดินกัน ไปคนละทิศกับที่เห็นถูก ก็ไปกันไกลแสนไกลไกลจากความถูก คนที่เห็นผิดอย่างนี้ก็จะไปไม่ถึงที่หมาย เพราะเดินกลับหลังหันกัน หรือสวนทางกันกับความเห็นถูก พระพุทธเจ้าทรงเสนอความเห็นถูกไว้ให้ แต่ไม่ได้บอกให้เชื่อนะเพียงแต่ว่าบอกว่าอย่างนี้แหละถูก ถ้าจะเชื่อท่านต้องพิสูจน์ ความจริงว่า จะ ถูกต้องหรือไม่รู้ด้วยตนเอง เป็นเรื่องปัจจัตตังแปลว่ารู้ด้วยตนเอง พระพุทธองค์จึง บอกสรุปไว้ในธรรมะของพระองค์ว่า สวากขาโตภควตาธัมโมธรรมนี้พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก พิสูจน์เห็นได้โดยตนเองอากาลิโกพิสูจน์เมื่อไหร่ก็ รู้เมื่อนั้น เอหิปัสสิโก ต้องน้อมเข้ามาในตนหรือน้อมตนเข้าไปพิสูจน์ ปัจจตังเวทิตโบวิญญูหิ เข้าไปพบ แล้วก็จะรู้ได้ เมื่อได้สัมผัสแล้ว รู้เห็นทางตารู้เห็นทางใจทางปัญญา พิสูจน์ได้ตรงกันนั่นแหละ คือความถูกต้อง เป็นความเห็นที่ถูกต้อง ได้ เมื่อเราได้ความเห็นที่ถูกต้อง เราก็จะดำเนินชีวิตไปได้ถูกต้อง ก้าวใกล้ที่หมายแห่งชีวิตอันสูงสุดทุกวัน ไม่ถึงวันนี้ก็ถึงวันหน้าถึงเป้าหมายแน่นอน ไม่ล้มเสียกลางทาง สวัสดี